คลิปที่สอง คลิปที่สองเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวคือฮู้แล้วว่า ลูกนะมีปัญหาเรื่องของการผ่าตัด แม่นบ่ของการผ่าตัดหรือของการที่เกี่ยวกับดาม ดามดามหลัง ดามหลังตรงที่เกิดจาก อุบัติเหตุ แล้วก็บัดนี้ อุบัติเหตุยังบ่พออีกบัดนี้มื้อนั้นมานวด แม่นบ่มานวดมานวดเอาสะบักด้านหน้าออก แล้วก็ แต่ว่าแม่จะบ่ทันเอา ลูกเป็นสะบักหน้า เป็นสะบักหน้าแต่ว่าแม่นวดอยู่ด้านหลังบัดนี้พอนวดด้านหลังน่ะคือจริงๆนะถ้าบ่ถ้าบ่เฮ็ดเล่นนะลูกมันก็จะบ่มีปัญหาตามลามลงมาตรงนี้ บัดนี้บัดนี้พอแม่เล่นปั๊บปัญหามันก็เลยลงมา
โอ้
ตรงที่เป็น
ไปกด
เออกดตรงที่เป็นบัดนี้เฮาก็มา
ลง
test มา test เบิ่งเอาน้ำมันมาลูก เฮามา test เบิ่งมา test มา test ไปที่นี่ลูก พอมา test นี่ลูก
น้ำมันอยู่ข้างหลังค่ะ
พอมา test เนาะลูกเนาะเขาจะบ่บ่บ่ขึ้นไปตรงพุ่นนะลูกเด้อเขาจะมาเบิ่งเขตสะท้อนของ เขตสะท้อนของของอยู่ตรงเท้าเขตสะท้อนของตรงนี้นี่ลูกของตรงเท้าบัดนี้ในเมื่อตรงเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเจ้าเป็นก็คือเป็นอยู่บริเวณของกระดูกไขสันหลัง เป็นอยู่ตรงของกระดูกไขสันหลังเนี่ยลูกก็มาจับเบิงมาเบิงกันได้ลูกหยับมามาเบิงลูกมาจับเบิง บัดนี้ต้องเบิงว่าเป็นเป็นคางใดหลายที่สุด
ค่ะ
เออเป็นขางนี่หลายที่สุดแม่นบ่หยับมาใกล้ๆลูกหยับมาคือกันเลย
แต่
จับเบิ่งนี่ลูกเห็นบ่บัดนี้ถ้าเป็นปกติ ถ้าเป็นกระดูกไขสันหลังของคนปกตินี่ลูกถ้าเป็นกระดูกของไขสันหลังของคนปกติ
พอกดอันนี้มันจะเข้า
เออถ้าเป็นกระดูกไขสันหลังอีหลามาจับเบิ่งเนี่ยถ้าเป็นกระดูกไขสันหลังของคนปกติเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอ้าวลูกจับเบิ่งเนี่ยจับลงไปลึกๆ เห็นบ่
มันจะเข้า
จับลงไปลึกๆบัดนี้ลูกลองเอาเอาขาขานี้ขึ้นมาเอาขานี้มาเบิ่งบัดนี้ลูกมาเบิ่งมันจะต่างกัน มันจะต่างกัน ลูกจับเบิ่งมันจะมีความต่าง เห็นบ่มันจะเป็นลูกคลื่นมีความต่าง ลูกคลื่นมันจะต่างกัน เห็นปะของขานี่มันจะเป็นคล้ายๆเป็นตุ่มๆแต่ขานี่มันจะเป็นลูกคลื่น เออ คือเพราะว่ากระดูกของกระดูกของหนูเนี่ยมัน
มัน
มัน
มันบอก
มันออกแล้วมันจะมีแนวมีเป็นแผ่น
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีเป็นแผ่นนะลูกนึกออกปะมีแผ่นยูแผ่นดามนะมันก็เลยตรงนี้มันก็เลยเป็นตรงๆแต่บัดนี้ถ้าของของคนปกตินะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นลูกคลื่น เนี่ยมันถึงมันถึงมีมีมีข้อแตกต่าง เดี๋ยวของขานี่มันจะเป็นคล้ายๆไม่แผ่น
เป็นแผ่นแป้งอยู่
เป็นแผ่นแป้งแผ่นหยังอยู่นะลูก
คือว่า
เห็นปะ ของนิสาเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยมันจะเป็น แล้ววันนี้มันก็เกิดอาการของของ พอไป
เนี่ยสังเกตภาพ
เฮ็ดผิดพลาดปั๊บเนี่ยลูกเฮ็ดผิดพลาดปั๊บเนี่ยคือคล้ายๆหลอดดูดนะลูกมันแตกแล้วเขาไปบี้บี้มันก็ขึ้นกลับขึ้นมาคือเก่าแล้ววันนี้พอให้เฮ็ดหยังไปสักพักหนึ่งมันก็สิแฟบกลับขึ้นอีกคือเก่า